สวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้จะมาแนะนำหลักสูตรการบริหารงานขนส่งสำหรับองค์กรยุคใหม่นะครับหลักสูตรนี้ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับจากทางผู้ประกอบการแล้วก็คนในวงการโลจิสติกส์นะครับหลักสูตรนี้เน้นแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการสำหรับบริษัทไหนที่มีต้นทุนค่าขนส่งสูงระบบการทำงานในขนส่งเนี่ยไม่รู้ว่าจะวางระบบการทำงานยังไงบ้างให้มันมีประสิทธิภาพไม่รู้ว่าจะเก็บข้อมูลตัวไหนจะคิดต้นทุนอย่างไรก็สามารถลงเรียนหลักสูตรนี้ได้ในส่วนของผลลัพธ์ที่ได้จากหลักสูตรนี้มีผู้ประกอบการหลายๆท่านที่ได้อบรมแล้วหรือให้คำที่ผมเคยปรึกษาอยู่เนี่ยก็เห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการสามารถที่ลดต้นทุนลงได้บางรายก็ 300,000 บาทบางรายก็ 500,000 บาทต่อเดือนอันนี้คือต่อเดือนนะก็ต้องดูจำนวนรถของแต่ละที่เนาะแล้วก็มีระบบการทำงานที่ดีขึ้นสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของพนักงานขับรถหรือเรื่องของระบบการทำงานตัวชี้วัดต่างๆได้ดียิ่งขึ้นสำหรับเนื้อหาในหลักสูตรเราจะได้เรียนรู้เรื่องของอะไรบ้างหลักๆก็คือเรื่องของการกลยุทธ์ในเรื่องของการบริหารงานขนส่งว่ามันมีกลยุทธ์อะไรบ้างเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับที่ในงานขนส่งว่าเราต้องเก็บข้อมูลอะไรเพื่อที่จะมาใช้วิเคราะห์และทำประโยชน์นะครับเรื่องของตัวต้นทุนทางด้านขนส่งรถแต่ละคันมีวิธีการเก็บยังไงบ้างเรื่องของการคิดราคาค่าบริการขนส่งที่ตามระยะทางแล้วก็ตามเรทน้ำมันว่ามีวิธีการคำนวณหายังไงบ้างแล้วก็เรื่องของการนำข้อมูลใน GPS เนี่ยมาทำการวิเคราะห์ว่าเราจะวิเคราะห์เราจะเอาประโยชน์จากตัว GPS เนี่ยที่เราเสียรายเดือนเนี่ยเอามาใช้วิเคราะห์อะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะควบคุมพฤติกรรมอะไรต่างของพนักงานขับรถแล้วก็เรื่องของแนวทางในการลดต้นทุนทางด้านขนส่งว่าเราจะลดต้นทุนขนส่งเนี่ยมันมีแนวทางอะไรบ้างการพัฒนาบุคลากรคนในขนส่งเราก็ต้องพัฒนาให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของตัว KPI ที่เราจะวัดเราจะดูว่าเราจะดูใน KPI ในหัวข้อไหนนะครับเราจะวัดในเรื่องของอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น KPI พนักงานขับรถหรือว่า KPI ของแผนกขนส่งแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการประเมินผลหลังจากนั้นเราก็จะประเมินผลว่าของพนักงานขับรถในแต่ละปีว่า performance ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับดีหรือไม่ดียังไงเพื่อที่จะทำการปรับปรุงแก้ไขนะครับรูปแบบการเรียนก็เป็นการเรียนผ่านโปรแกรม Zoom นะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 16.00 น.สำหรับใครที่อาจจะหายไปบางช่วงนะครับก็สามารถที่จะมาทบทวนเนื้อหาตรงนี้ได้ทางผมเนี่ยก็จะอัดวิดีโอเก็บไว้นะครับเพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะทบทวนความรู้แล้วก็บางครั้งเวลาเราเรียนเราอาจจะติดขัดบางจุดนะครับก็สามารถที่จะมารื้อฟื้นทบทวนได้กี่ครั้งไม่จำกัดจำนวนครั้งนะสามารถเรียนได้เรื่อยๆนะครับถ้าท่านสนใจก็สามารถติดต่อลงทะเบียนได้โดยสามารถติดต่อผ่านเข้ามาทาง LINE ID SURASAK-JOS หรือเบอร์โทร 0817128050 หรือจะเป็นอีเมล surasak-jos@hotmail.com หวังว่าคงจะได้พบกันในหลักสูตรครับ